เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ที่มีให้เลือกทั้งเนื้อลิปอายสไลด์เนื้อหมกลูกชิ้นเนื้อหมูเด้งหมูสไลด์หรือแม้กระทั่งคอไก่น่องไก่ในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ ไปเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับสวัสดีครับอันนี้ผมต้องทำอะไรยังไงบ้างครับถ้าจะกินบุฟเฟ่ต์
ก็ ก่อนอื่นก็สั่งเส้นนะคะ พอได้เส้นแล้วลูกค้าจะทานเนื้อสัตว์อันไหนก็คีบได้เลย ส่วนเนื้อสดจะเป็นเนื้อหมกตักใส่ชามแล้วเอาน้ำซุปร้อนๆราดค่ะ
อ๋อ นี่ก็มีหมู มีไก่ มีเนื้อ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
บุฟเฟ่ต์99 บาท กินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าก็ตักเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ทานให้หมดแล้วก็มาเติมเส้นแล้วก็คีบเนื้อสัตว์ใหม่
เอาล่ะ ถ้างั้นผมขอเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กนะคะ
เส้นไม่ต้องเยอะมากครับ อันนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณ4 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณ 4 เดือนนะครับผมใครสนใจก็มาได้นะครับผม
ใช่
อยู่ใกล้บ้านเลย ปกติบุฟเฟ่พวกนี้จะอยู่แถบรอบนอกกรุงเทพนะปัจจุบันนี้อยู่ในกรุงเทพทุกคน อยู่ลาดพร้าววังหินน่ะ แถวๆโชคชัย 4วังหินน่ะ ปกติมีคนมากินเยอะสุดกี่ชามครับ
ประมาณ 3-4 ชามอะค่ะ แต่ว่าเขากินเป็นบะหมี่2ก้อน
อ๋อโอ้ย หลักๆของกินเนี่ยที่ดูเนี่ยก็จะมีหมูเด้งลูกชิ้นหมูเนื้อหมูสไลด์นะครับผมแล้วก็เลือดไก่คอไก่น่องไก่แล้วก็จะเป็นเนื้อลิปอายที่เขาต้มไว้ให้แล้วลูกชิ้นเนื้อแล้วก็จะเป็นเนื้อหมกที่เราสามารถมาหมกเองได้ซึ่งเรามากินเนื้อหมกกันดีกว่านี่เขาก็จะแบบว่าบางๆนะนี่เนื้อหมกเนื้อหมก แล้วก็ลูกชิ้นซะหน่อยมันดูน่ากินไปหมดเลยตอนนี้หิวคอไก่ก็น่ากินมวยหมดแล้วผสมมวยหมดแล้วเป็นคอไก่นะ สักอันหนึ่ง ชิมก่อนชิมก่อนอันนี้ผมปรุงไปเรียบร้อยแล้วเป็นรสชาติผม อุ้ยน้ำซุปแบบมีความกลมกล่อมและเป็นรสชาติที่เรากินแล้วฮะนี่ บอกเลยว่าใครสายเนื้อนะ ห้ามพลาด
ลิปอายด้วยนะ
นุ่มเลยละลายเลยประเด็นคือเป็นเนื้อลิปอายด้วยนะครับผมเนื้อแบบเนื้อนุ่มๆนี่ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อจริงๆเขามีลูกชิ้นหมูด้วยนะมีหมูเด้งด้วยนะครับเอาลูกชิ้นเนื้อก่อน เนื้อกลิ่นเนื้อหอมมากเลยแน่นๆเลยเนื้อลิปอายอร่อยมากมันนุ่มมากผมด้วย ไปครับ เนื้อคือนุ่มเปื่อยหอมอย่างว่านะเป็นเนื้อหมกนะพอเนื้อหมกมันก็จะแบบ สุกๆดิบๆนิดนึงถ้าสุกมากมันก็จะแบบเหนียวใช่ไหมนี่ว่ะคอไก่
อันนี้ทีเด็ดเลยนะ
คือผมเห็นแล้วแบบ มันต้องโดนสักหน่อยว่ะคอไก่นะ ฟินมาก <laughs> สายเด็กอ้วนนะกินกันหนัง แอบชิมของตากล้องหน่อยดีกว่านี่ขอชิมน้ำดูหน่อยน้ำแบบน้ำซุปปกติปกติเลยนี่น้ำซุปก็จะแบบว่า แบบข้นๆหน่อยนะ น้ำซุปปกติเขาเนี่ยมันมีความแบบว่าหวานๆเค็มๆนิดๆน้ำซุปถือว่าดีเนื้อขโมยไม่ใช่ของผมหมดแล้ว ดูดิดูดิมันน่ากินจริง เนื้อหอมมากเนื้อโคตรหอม
อืม อืมเนื้อดี
เป็นไง
หอม
เนื้อหอม
หอม
ถือว่าเนื้อหอมเลยทีเดียว
จริง อืมเติมเนื้อหมกได้ปะ
เดี๋ยวต้องไปเติมอีกนะ
ดีมากดีมากจริงๆบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวต้องไปเติมอีก อืม
เฮ้ยลองชิมลูกชิ้นดูลูกชิ้นอร่อย
อืม
ลูกชิ้นกับเนื้อ
อ๋อลูกชิ้นหอมพริกไทยมาเลยอร่อย อืมจะหมดแล้ว
เฮ้ย จะหมดแล้วอ่ะ รอบนี้เป็นหมูบ้างครับผมผมกินหมูเด้ง หมูสไลด์แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะดูดิ เบิ่มเบิ่มเลยหมูเด้งหมูเด้ง นี่ใครกินหมูใครไม่กินหมูก็มากินเนื้อใครไม่กินเนื้อก็มากินหมูงั้นมากินไก่ชิมก่อนหมูเด้งหมูเด้ง นุ่มละมุนเลยเนื้อหมูนี่แหละ อันนี้เป็นหมูสไลด์ครับผม นุ่มดีครับเพราะว่าติดมันนิดๆแล้วเขาลวกมาแบบสุกกำลังดีไม่ได้แบบสุกเกินอ่ะหมูก็ดีว่ะแต่เนื้อสัมผัสคล้ายๆเนื้อแต่แค่เนื้อเนี่ยจะมีกลิ่นที่เป็นของเนื้อแต่เนี้ยหมูถือว่าดีเหมือนกัน ลูกชิ้นหมู ส่วนตัวผมว่าลูกชิ้นเนื้ออร่อยกว่าลูกชิ้นเนื้อมันมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นของเนื้อแต่ดีใครไม่กินเนื้อก็มากินหมูมันไม่ชัดต้องโดนอีกดอกนึง3 ลูกไปเลย เฮ้ยไม่จบว่ะไม่จบโอ้โห
ใช่ รอบนี้นี่
โอ้โห ไม่จบว่ะไม่จบ
คุ้มมากจริงๆ อืม
เท่าไหร่
212มีน้ำด้วย
212 บาท
ใช่โหอิ่มแน่นมากเลยกลับบ้าน
<laughs> ใครที่สนใจอยากมาลองกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เนื้อบุฟเฟ่หมูบุฟเฟ่ไก่ในซอยลาดพร้าววังหินครับอยู่ระหว่างซอย35กับซอย37นะริมถนนเลยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ99 บาทกินไม่อั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปหน่อยบอกเลยว่าใครอยู่ย่านนี้มาเถอะถือว่าดีในราคานี้หมูก็ดีเนื้อก็ดีไก่ก็ดีนะคอไก่นี่ก็ถือว่าดีงามไม่จบอ่ะอีกสักดอกนึง